ไม่กังวลปราบยืนยันความบริสุทธิ์ไม่เกี่ยวข้อง Forex ทรี ดี รุ่นนี้ไม่มีคำว่าพลาดบุ๋มปนัดดาเผยแต่งก๊อตเกือบสองปี จองกุก บี ที เอส นำทีมศิลปินขึ้นโชว์เปิดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
ไปพี่อู๋เอาบอลไปส่งบอล ไปไป
Go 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 อะเลอะเลอะเลโอ้โห
สวัสดีค่ะ
เพลงนี่ก็คือยุคแบบย้อนกลับไปหลายสิบปี
ปีนี้เขาต้อง We Are the Dreamers กันนะคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่
<laughs> อ่า
Pop News Daily ด้วยค่ะอยู่กับเราทั้งสองคนเช่นเคยนะคะ
ครับ
Aim Satida แล้วก็อู๋ธีรยุทธ์ค่ะ
เป็นไงฮะ ธุรกิจผ่านพ้นไปด้วยดีไหม
ขอบคุณมากที่ประชาสัมพันธ์ให้ทั้งที่ยังไม่ได้ขอ
เอาเหรอ โอ้ย เรียกว่าเผือกไปเอง
ไม่เป็นไร ยินดี
ครับผมอ่ะถ้าพร้อม
ค่ะ
พี อาร์ ประชาสัมพันธ์เมื่อไหร่ก็เต็มที่เลย แต่ว่าพี่แย่ไปแล้วเรียบร้อย
ได้ค่ะคุณหนู ได้ได้ได้
นะครับ อ้าวมาดูข่าวบันเทิงของเรากันหน่อยนะฮะสำหรับพี่ปราบ คือพี่ปราบเนี่ยก็มีชื่อเหมือนแบบไปเอี่ยวด้วย คือไม่ตรงก็อ้อมอ่ะ เพราะว่าภรรยาของพี่ปราบเนี่ยก็คือเอ่อคุณจิกกี้ชนกวนันท์เนี่ยนะฮะเขาเคยเป็นอดีตภรรยาของคุณอภิรักษ์โกธิ ซึ่งเป็นซี
อืม
อี โอ ของวงแชร์ Forex ทรี ดี ที่ได้ถูกจับกุมตัวไปนะครับ งานนี้มันก็เลย เอ๊ะ หลายคนสงสัยว่าพี่ปราบภรรยาพี่ปราบเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับวงแชร์นี้หรือเปล่านะครับ ก่อนหน้านี้พี่ปราบเองก็ได้เข้ายื่นหนังสือชี้แจงกับทาง ดี เอส ไอ นะครับ หลังจากถูกตั้งข้อหาคดีฟอกเงิน พร้อมเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ใจของตัวเองนะครับ แต่งานนี้ทางเพจเพจหนึ่งที่เขารวบรวมเอาผู้เสียหายที่โดนโกงจาก Forex ทรี ดี เนี่ยนะครับ ก็ออกมาแฉว่าพี่ปราบอ่ะพูดความจริงไม่หมด
อืม
ล่าสุดในงานเปิดตัวภาพยนตร์ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เนี่ยนะครับ พี่ปราบก็ยังยืนยันหนักแน่นว่าสิ่งที่พูดคือความจริงทั้งหมด แถมมีหลักฐานชี้แจงชัดเจนนะครับ สงสัยอะไรตอบได้ทุกข้อ แล้วก็พร้อมรับผิดชอบในสัจจะของตัวเอง เชื่อว่าถ้าเนื้อแท้เราดี ก็ไม่มีใครสามารถทำอะไรเราได้นะครับ ส่วนที่เรื่องเอ่อเรื่องที่บอกว่าคุณจิ๊กกีนั้นมีการซ่อนสมบัติเนี่ย ก็อยากจะรอให้ภรรยาออกมาตอบเอง เพราะเชื่อว่าอีกไม่นานเขาคงได้ออกมาพิสูจน์ตัวเอง แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วย
อย่างผมพูดความจริงไปทั้งหมดแล้วผมยืนยันว่าผมพูดความจริง
จิกกี่ก็ยากนะ
จิ๊กกี้ชนกวนันท์
แล้วผมใช้หลักฐานที่เป็น
หรือชื่อจิ๊กกี้
คำชี้แจงข้อเท็จจริงที่พูดไปนะครับ
จิกกี่
ส่วนใครจะพูดอะไรก็แล้วแต่ ผมยืนยันว่าเขามีสิทธิ์จะพูดฮะส่วนคำคำพูดของเขาเขามีหลักฐานที่เป็นข้อเท็จจริงที่มานำเสนอหรือเปล่า อันนั้นเป็นเรื่องที่เราจะต้องไปไปตรวจสอบจากเขาว่าเขาเขามีอย่างที่ผมมีไหมไม่เกี่ยวใดๆทั้งสิ้นเลย แล้วผมถามว่าแล้วผมไม่เกี่ยวกับคดีฟอกเงินได้ยังไงก็ได้เขาบอกว่าข้อเดียวเท่านั้นก็คือความสัมพันธ์ของผม ที่มีกับน้อง น้องกีนะครับ แล้วผมไปขับรถคันที่เขาเชื่อว่าได้มาจากการกระทำความผิดของอภิรักษ์ เขาก็บอกไม่มีเลยเพราะฉะนั้นผมก็แค่ชี้แจงว่าทำไมผมถึงขับรถคันนั้นในวันนั้นแค่นั้นเองซึ่งผมทำผมทำให้เขาไปแล้วถ้าเป็นข้อกล่าวหาเกี่ยวกับตัวเขาผมว่าให้เขาออกมาเคลียร์ว่าเวลานั้นมันคือเมื่อไหร่เพราะนั้นเมื่อเวลานั้นมันมาถึงปั๊บเนี่ย เขาก็จะได้พิสูจน์ตัวเองผมรอให้เขาแค่พิสูจน์ตัวเองนะไม่ได้ ไม่ได้พิสูจน์ตัวเองเพื่อจะไป ลบราค่าฟันกับใคร พิสูจน์ตัวเองเพื่อเขาจะได้ คือมันเป็นมันเหมือนเขาจะได้เริ่มต้นชีวิตของเขาใหม่แบบแบบภาคภูมิใจไปไหนมาไหนผมว่าทุกวันนี้ถ้าในทางกฎหมายบ้านเราก็คือเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์เขายังไม่ได้ถูกตัดสิน
ก็อย่างที่บอกว่ายังไม่ได้ถูกตัดสิน สังคมก็อย่าเพิ่งไปตัดสินเขาก็รอละกันกระบวนการของศาลด้วยค่ะ
ครับผมก็อยู่ในช่วงของการพิสูจน์อย่างที่พี่ปราบนั้นบอกนั่นแหละนะฮะว่าเอ่อเส้นทางการเงินอะไรต่างๆมันพอจะเชื่อมโยงกันหรือเปล่า
อืม ใช่ค่ะเชื่อว่าทุกอย่างพิสูจน์ได้แน่นอนนะคะอ่ะไปต่ออีกที่อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนพิสูจน์กันมาสองอาทิตย์แล้วคุณหนูกับอักษรย่อดารา
อืม ครับ นี่ไง
รุ่นสามสิบกับสี่สิบตั้งครรภ์
วันนี้ถึงบทสรุปหรือยังเอาให้ชัด
ก็ประมาณหนึ่งเอาอย่างนี้ดีกว่าประมาณหนึ่งนะคะเพราะว่าคนแรกเลยที่ออกมาเคลียร์ชัดก็คือพี่บุ๋มปนัดดาบอกว่ารุ่นเนี้ยไม่มีละคำว่าพลาดเนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยแต่งคุณก๊อตมาเกือบสองปีแล้วนะคะล่าสุดเลยพี่บุ๋มออกมาเคลื่อนไหวนะคะขอบคุณทุกกำลังใจพร้อมเผยข่าวดีว่าจริงๆแล้วเนี่ยแต่งงานเรียบง่ายในครอบครัวกับหวานใจอย่างคุณก๊อตเนี่ยเกือบสองปีแล้วค่ะท่ามกลางคำยินดีจากแฟนๆมากมายเลยแต่ก็มีวายเหมือนกันเพราะว่าเจอคอมเมนต์ที่แบบเข้ามาวิจารณ์แรงนะคะทั้งเรื่องแต่งงานด้วยแล้วก็อ่ะทำไมท้องถึงไม่บอกต่างๆนานาเนี่ยอ่ะถ้าคุณดูคอมเมนต์เนี่ยมันก็จะมีแบบหลายฝ่ายบางฝ่ายเอาเข้ามายินดีด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มีอันเนี้ยหน้าหน้าเหมือนกันคนสุดท้ายหรือเปล่าคบง่ายเลิกง่ายผัวล่ำคนเก่ามีใหม่ก็งงเหมือนกันว่าเป็นอะไรเจ้าตัวไม่ยอมจ้ะก็เลยออกมาฟาดกลางโซเชียลค่ะ
ประมาณหนึ่ง ครับ ครับ คือผมก็เป็นหนึ่งในทีมอ่านคอมเมนต์นะ อย่างบางคนผมก็ที่รู้จักอย่างพี่ซาร่าเนี่ยผมก็เข้าไปร่วมยินดีด้วยแต่อย่างพี่บุ๋มเนี่ยไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวก็เข้าไปแวะดูคอมเมนต์ชอบคอมเมนต์หนึ่งที่เขาบอกว่าการยินดีกับความสุขของคนอื่นมันพิมพ์ยากนักหรือไง
อืม ค่ะ นั่นน่ะสิชาวเน็ตนะคะแต่ว่าเห็นว่าช่วงนี้พี่บุ๋มเขาเตรียมตัวเหมือนกันนะเตรียมตัวฟ้องค่ะเนี่ยดูสิต่อไปจะมีผัวคนที่วงเล็บหรือเปล่าอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเกินไป
<laughs> อืม ครับผม เนี่ย ใช่
หนึ่งคือคุณไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวไม่ได้รู้ว่าชีวิตเขาผ่านอะไรมาบ้างนะคะดังที่บอกว่ายินดีกันเนี่ยเป็นเรื่องง่ายๆถ้าไม่ชอบเลื่อนผ่านค่ะ
ครับ ครับผมอ่ะอีกหนึ่งคนนะครับนักร้องสาวนักแสดงสาวคุณซาร่านลินโฮเลอร์นั่นเองนะครับก็หลายคนตั้งข้อสังเกตจากคลิปที่เจ้าตัวไปออกรายการหนึ่งที่ดูมีหน้าท้องน้อยๆ
อืม ค่ะ
บวกกับพักหลังๆมีน้ำมีนวลขึ้นนะครับล่าสุดเมื่อวานนี้ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับพี่ซาร่าได้โพสต์ตัวอย่างคลิปที่เจ้าตัวเนี่ยกำลังล้างผักอยู่จัดใส่ตู้เย็นแฟนหนุ่มก็เข้ามากอดอย่างละมุนละม่อมพร้อมแคปชั่นว่า
อ่ะ อืม
Veg Prep Revel
รีวิวรีวิว
Review แหม
มันเป็นการทำอาหารแบบเเขาเขาเป็น vegetarian ก็คือไม่กินเนื้อสัตว์ไง
อ๋อครับผม
นี่ Sarah Baby
อ่ะ อันเนี้ยชัดเลย Sarah Baby แล้วก็มีแฮชแท็กด้วยนะครับ
เออ
คือจากคลิปนี้ก็ทำให้คนบันเทิงแล้วก็แฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับพี่ซาร่ามากมายนะครับ แวบแรกผมก็คิดว่า เอ๊ะ นี่จะเป็นการอำหรือเปล่า
อืมอืมอืม
แต่พอดูไปดูมาเริ่มไม่ใช่แล้ว
ค่ะ
นะ ขณะเดียวกันมันก็มีคลิปใน ไอ จี Story ด้วยที่กำลังพูดคุยกับแฟนหนุ่มนะครับ โดยพี่ซาร่าก็ได้ถามทำนองว่าเราควรบอกพวกเขาไหม ก่อนที่แฟนของคุณซาร่าจะถามกลับว่าบอกอะไร ทางด้านพี่ซาร่าก็ตอบว่าเรื่องที่เราจะเปิดเผยไง
อืม
ฝ่ายชายก็ตอบว่าเราควรเปิดเผยกับพวกเขา จากนั้นก็เลยเหมือนแบบมีการเชิญชวนให้ไปติดตามกันต่อใน YouTube นั่นเองนะครับ ก็สำหรับเรื่องกระแสข่าวลือที่ถูกโยงว่าตั้งท้องนั้นจะจริงหรือไม่ อันนี้เดี๋ยวรอฟังบทสรุปที่แท้ทรูอีกทีก็แล้วกัน
แต่เมื่อวานเราก็แบบ
แต่ผมว่าก็ค่อนข้างชัด
เห็น เมื่อวานเราก็เห็นคลิปแล้วก็ไลน์ไปหาพี่ซาร่า
อ่า
ว่าแบบเออแสดงความยินดีด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ของพี่ก็ไปเมนเรียบร้อย
ตามนั้น congrats เหรอ
ใช่ยินดีด้วย แต่ก็ก็กลัวๆเหมือนกันว่า
<laughs>
เอ้ยเขาจะแกล้งจะอำหรือเปล่าอ่ะ
ไม่แต่ว่าเอาถ้าเขียนขนาดนี้ซาร่าเบบี้เราก็ไม่น่าอำแล้วป้าแล้วก็อ่ะคุณสังเกตคำว่า baby เป็นสีอะไร
สีชมพู
อ่ะ ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
ลูกสาว อ่า
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะต่อที่อีกหนึ่งข่าวดีกว่านะคะเรื่องราวของน้องเพิร์ธหลายคนก็ตามอยู่มันเหมือนอาจจะมีนักเขาเรียกว่าตัวละครหลายตัวในเรื่องนี้ก่อนหน้านี้ค่ะคุณจีน่าออกมาบอกว่าเลิกรากันไปกับแฟนหนุ่มอย่างคุณทอยอ่ะทีนี้น้องเพิร์ธเนี่ยก็มีการคนไปเห็นน้องเพิร์ธเดินไปวัดตอนนั้นน่ะกับคุณทอยปฐมพงศ์พอดี
ครับ เฮ้ย จริงเหรอ
เออทีเนี้ยคนก็แอบงงว่าอ้าวน้องเพิร์ธไม่ได้มีแฟนอยู่แล้วหรอเพราะจริงๆเพิร์ธเนี่ยเขาออกมาเปิดตัวว่าคบกับน้องแม็กกี้ก็คือนักแสดงหนุ่ม
อ่า
คนนี้ เขาคบกันอยู่ชาวเน็ตก็เลยงงว่าเฮ้ยมันเป็นไปเป็นมายังไงอ่ะวันนี้สรุปจบเลย
อันนี้เรื่องจริงหรือพล็อตละครครับเนี่ย
<laughs> อันนี้เรื่องจริงเพราะว่า พอคนเข้าไปเช็ค
ฮะ
ปรากฏสองคนนี้คุณหนู unfollow กัน
อุ้ย
คือเพิร์ธกับแม็กกี้ unfollow กันไปทำเอาหลายคนบอกว่าอ้าวสรุป
ครับ
สองสี่คนเนี้ยเขาเกี่ยวพันยังไง
มันอีลุงตุงนางเหมือนกันนะ
อ่ะลองฟังน้องเพิร์ธถึงเรื่องนี้ดูดีกว่าค่ะ
ครับ
อ่าเรื่องราวคือจะบอกก่อนว่าเพิร์ธกับพี่ทอยเนี่ยไม่มีอะไรเลยค่ะ คือเราสนิทกันในฐานะพี่น้องจริง ๆ ค่ะ ด้วยความที่พอทำงานอยู่ในแบบว่าวงการเดียวกันแวดล้อมเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะ เวลาไป location ถ่ายก็จะเจอกันตลอด ซึ่งวันนั้นเนี่ยเพิร์ธเองก็ไปทำงานกลุ่มกับของทางมหาลัยของเพิร์ธเอง ส่วนพี่ทอยเนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวกันเลยค่ะ ไปกับเพื่อนของพี่เขาเองอะไรเงี้ยค่ะ ก็ ใช่ค่ะบังเอิญจริง ๆ ค่ะ มีมีได้คุยบ้างค่ะ พี่ทอยก็โทรมาขอโทษ ใช่ค่ะขอโทษแบบไม่คิดเหมือนกันว่าเหมือนกับว่าจะทำให้มันแบบจะเป็นแบบจะเป็นข่าวแบบนี้ ไม่คิดว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะพี่เขาก็มีโทรมาขอโทษเหมือนกันเอ่อไม่มีปัญหาเรื่องมือที่สามแน่นอนค่ะ ใช่เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรตรงนี้จริง ๆ ใช่ค่ะ เราสนิทกันในฐานะพี่น้องจริง ๆ ค่ะ แต่ว่าเพิร์ธกับพี่แม็กอะมีการลดสถานะกันลงมาตั้งแต่ตอนช่วงต้นปีที่ผ่านมาแล้วค่ะ คือเรื่อง unfollow เนี่ยตัวเพิร์ธเองก็เพิ่งเห็นตอนที่ข่าวออกเหมือนกันค่ะ เห็นจากทางช่องทางอื่นเหมือนกัน เอาจริง ๆ ก็ตกใจตกใจเหมือนกันค่ะ แต่ว่า ถ้าถามความรู้สึกเพิร์ทก็รู้สึกว่าสุดท้ายเราก็เคารพการตัดสินใจของเขาเนาะหมายถึงว่าแบบก็ยัง support ในความคิดเขาการตัดสินใจของเขาอยู่ดีอะไรเงี้ยค่ะ
สรุปให้ง่ายๆก็คือคุณทอยจีน่าเลิกกันไม่เกี่ยวกันน้องเพิร์ธกับแม็กกี้เลิกกันสองคู่เนี่ยเขาไม่เกี่ยวอะไรกัน
แค่บังเอิญในช่วงเวลาไทม์ไลน์ใกล้ๆกันหรือเปล่า
บาง ใช่แค่นั้น
ครับผม โอเค ไม่ต้องไปสงสัยต่อ
ไม่สงสัยคุณอ่ะยังเงียบทำไมอ่ะ
เหรอ มันมีคำถามอยู่ในหัวแต่พูดออกมาไม่ได้เอาไม่เป็นไรช่วงนี้พักก่อนแล้วกันเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูสถานะของใบเฟิร์นแล้วก็นายณภัทรยังไงคู่นี้
เออ โอ้หลายรอบนะ
เราจิ้นกันมาหลายปีแล้วนะ
ค่ะ
จิ้นขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังกันครับ กลับสู่ Pop News Daily นะครับ
วอร์มร่างกายต่อ
เอาไหม
เข้าสู่โหมดนักกีฬา
อ่ะไปเล่นตรงนู้น เดี๋ยวพี่อ่านข่าวให้
อ๋อขออภัย ขออภัย
<laughs> อย่าลืมหน้าที่ตัวเอง
ค่ะ
เราเนี่ยอยู่ฝั่งบันเทิง
โอเค
ไม่ได้เกี่ยวกับกีฬาเท่าไหร่นะฮะ
เราก็ต้องไปตามเทรนด์ไง
คือเราไม่ต้องพยายามเป็นคุณป๊อปคุณนินาอะไรแบบนี้ ไม่ต้องนะครับ เราเป็นอูเอมดีแล้วอ่ะมาดูข่าวของใบเฟิร์นแล้วก็นายณภัทรกันหน่อย
ค่ะ อืม
กำแพง friend zone มันสูงซะเหลือเกิน คือหลายคนก็แบบพยายามช่วยแล้วเอาบันไดลิงให้ปีนไม่ขึ้นนะ
ทุบกำแพงก็แล้ว
ลุ้นไม่ขึ้นจริงๆนะฮะเอาล่าสุดมีการแบบว่าออกมาตอบกันนะครับ คือถึงแม้ว่าจะมีวีลง vlog อะไรออกมาผ่าน YouTube อะเขาดูเคมีเข้ากันมาก
น่ารักอ่ะ
แม่หมูก็น่าจะ happy อะเอาจริงๆ
ก็แม่หมูบอกแล้วว่าใบเฟิร์นเป็นลูกอีกคนน่ะ
เออ นี่ฝ่ายหญิงยืนยันคำตอบนะฮะ ว่ายังคงเป็นเพียง friend zone เหมือนเดิมนะครับ ยากที่จะพัฒนาเพราะว่าสนิทกันแบบนี้นานแล้ว อีกทั้งที่บอกว่าเหมือนแบบก่อนหน้านี้ ถ้าเกิดว่าบ้านของตัวเองเสร็จอ่ะค่อยมาถามใหม่ เพื่อที่จะได้มีเรื่องมาคุยกันเรื่อยๆนะครับ ส่วนวันเกิดแม่หมูพิมพกา ของคุณนายณภัทรที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการเอาเค้กที่มีหุ่นน้ำตาลปั้นไปัให้ไป
โอ้น่าร ก
birthday เหมือนเช่นทุกปีเลย
วันเกิดแม่อย่างเดียวค่ะ แต่เหมาทุกปีค่ะวันเกิดแม่
แล้วแม่หมูว่าไงบ้างคะแบบเออลูกอะไรเงี้ย
แม่ไม่ได้ว่าอะไรแม่บอกว่าเค้กไม่ค่อยเหมือนแม่นะเฟิร์นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีแบบผีผลักผีผลักโค้งอะไรอย่างเงี้ย
พวกหนูขำกันตลอดมากกว่าก็บางทีก็ยังส่งให้ดูเลยว่าเนี่ยมีเขาแซวแบบนี้ด้วยนะเขาบางทีแซวให้ผีผลักด้วยนะอะไรก็มีส่งให้กันดูเหมือนกันค่ะ
คือหลายคนก็ลุ้นว่าเออจะผีผลักใส่กันเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ก็เห็นมานานแล้วค่ะ หลายคอมเมนต์มากที่มีทั้งตลกทั้งอะไรอย่างเงี้ยเห็นมาตลอด มันก็เป็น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 ความสนิทกันแบบนี้มานานมากแล้วจริง ๆ ค่ะหนูก็รู้สึกว่าหนูตอบเรื่องนี้มานานแล้ว ก็ดีค่ะเพราะงั้นหนูก็คงไม่มีเรื่องคุยเหมือนกัน
โสดจริงหรือเปล่า
อายเขาอะประกาศมาสี่ปีแล้วก็ไม่เห็นจะมีใครเข้ามา
บอกว่า
อ่าถูกถามเรื่องนี้หลายรอบนะเพราะว่าเราเองก็อัปเดตเรื่องของคุณใบเฟิร์นแล้วก็คุณนายหลายครั้งก็รออยู่เมื่อไหร่ครั้งไหนเขาจะบอกว่าอ่ะค่ะตอนนี้ตกลงเป็นแฟนกันแล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ย
คือเห็นใบเฟิร์นโสดมาก็นานเหมือนกัน
อ่า
ใช่ไหม เราก็อยากจะแบบเฮ้ยเห็นเขามีความรักมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งหรือเขาอาจจะสบายใจในจุดนี้ก็อ่ะโอเค
ถูก อืม จริง ก็เป็นเรื่องส่วนตัวไป
กองเชียร์ก็คงจะได้แค่อยู่บนอัฒจันทร์อาจจะลงไปในสนามไม่ได้
ค่ะ เราเป็นแฟนคลับก็ดูห่างๆอย่างห่วงๆเขามีความสุขเราก็
ครับ
happy นะคะ
เมนด้วยไม่ใช่อะไร
ใช่ ดูกันต่ออีกหนึ่งคนดีกว่า
อืม
คนนี้เขาคลั่งรักไม่ต้องรอใครเปิดเลยนะคะ เปิดเองเลยคุณแจ็คแฟนฉันนะคะ หรือว่าคุณแจ็คเฉลิมพลนั่นเองค่ะ
นี่
นี่เลยกลายเป็นหนุ่มคลั่งรักไปซะละ หลังจากที่ลงรูปคู่หวานใจนะคะ อย่างน้องหญิงออกสื่อพร้อมแคปชั่นของขวัญปีใหม่ นี่รักแฟนนะครับ อะไรก็ว่าไปทำให้เป็นอีกหนึ่งคู่เลยที่เป็นแฟนสนใจนะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่าอายุทั้งสองคนเนี่ยจะห่างกันถึง เจ็ด ปีค่ะ เรื่องนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาเลยที่ทำให้ความรักต้องสะดุดก่อนทิ้งท้ายด้วยนะ บอกว่าหากเธอจริงใจกับเรา เธอจะเป็นผู้หญิงที่โชคดีค่ะ
จริงๆก็บอกเขาว่าการที่แบบ บอกไปเนี่ยเอ่อเอ่อบอกเขาว่าเอ้ยวงการเนี้ยมีทั้งดีและไม่ดีนะ อย่างเช่นแบบถ้าเธอแบบ ทำอะไรไม่ดีอย่างเงี้ยมันก็จะโดนแบบผลเสียแบบบางอย่างในเรื่องของของความไม่น่ารัก คือทุกอย่างดาราเหมือนคนนะฮะดาราคือเหมือนคนดาราไม่มีสิทธิ์ที่จะพิเศษเออดาราเป็นคนมีใครได้เปรียบมากกว่าอะไรแต่ก็สอนเขาในเรื่องเพราะว่าเขายังเด็กเขาสอนเขาว่าแบบ เวลาทำอะไรก็ก็ระวัง แล้วก็ทำตัวให้น่ารักกับคนที่มาติดตามเราเขาก็ เวลาเขาเห็นเราลงน้ำในในในรายการเขาก็แบบเขาก็แบบเฮ้ย เขาแยกแยะได้ว่างานอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไม่ได้แบบเตลิดอะไรอยู่แล้วเรามืออาชีพเราแบบถ้าใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรก็เราทำงานเลี้ยงดูพ่อแม่ดีกว่าแล้วก็น่ารักกับพี่ๆในวงการดีกว่าครับใช่ใช่แล้วก็แล้วก็บอกกับเขาว่าถ้าเธอแบบ จริงใจกับเราในเรื่องของแบบในอนาคตยาวๆอ่ะนะ เธอจะ เธอจะเป็นผู้หญิงที่โชคดีมากๆที่แบบเราเราจะแบบ เราจะ ดูแลอะไรก็มองนะครับเพราะผมไม่ได้เป็นพวกสำส่อนขนาดนั้น
นี่นะ
เออเขาก็
ถ้าเธอจริงใจกับเราเธอจะเป็นผู้หญิงที่โชคดีแต่ถ้าเธอไม่จริงจังได้โปรดทิ้งตังไว้ที่หัวเตียงแฮ่
อ้าว ทำไงอ่ะ แม่
อ่ะมาต่อกันที่โบกี้ไลออนกันบ้างนะครับนี่ก็แคปชั่นโหดเหมือนกันตื่นมาก็โสดโหดไปปะวะสำหรับโบกี้ไลออนงานนี้เธอก็เอ่ยปากถามนักข่าวกลับว่าเรื่องนี้อีกแล้วเหรอคะ
อืม ก็ครั้งที่แล้วเราไม่ได้คำตอบอ่ะ
ก็คือ เอ้าเขาก็เลยนี่ไงคราวนี้แนะนำให้สังเกตสถานะความรักจากเพลงที่เธอแต่งแล้วก็ปล่อยในช่วงนี้ก็แล้วกันว่า
ถามซ้ำ ค่ะ
ว่าโสดจริงหรือเปล่านะครับก็คือแล้วแต่ศรัทธาของคนคิดเลยนะบอกขำๆไม่คิดว่าการแปลงเนื้อเพลงวาดไว้ในท่อนท่อนท่อนนี้ร้องไงให้น้องเอ็ม
บอกว่าที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้องไห้
แล้วแปลงเป็น
ที่กระเทยบอก
ที่กระเทยบอกฉันอย่าร้องไห้จะเป็นประเด็นได้ส่วนตัวก็ชอบร้องเล่นๆกับเพื่อนอยู่แล้วอ่ะฟังเสียงโบกี้ไลออนครับ
<laughs> ใช่ ค่ะ
ไม่ทราบยังไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวนะ มันเอาเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนค่ะ ก็เอ่ออันนี้ก็สถานะก็เรียกได้ว่าตามกำลังศรัทธาค่ะ
ใครจะคิดยังไงก็ได้อย่างนี้หรอ
แบบ แบบโสด ถ้าคิดว่าโสดมากแปลว่าโสดมาก ถ้าคิดว่าไม่โสดแปลว่าไม่โสดเลย แต่เรียกได้ว่าสถาความสัมพันธ์มันซับซ้อนค่ะ ที่รักกัน <laughs> โอ๊ยมันดูแปลกๆค่ะ ยังไม่มีใครมาจีบค่ะ ค่ะ ก็จริง ๆ เป็นเป็นคำที่โบกับเพื่อนๆกระเทยชอบชอบลองเล่นกันอยู่แล้วแบบพี่กระเทยแต่ว่าไม่คิดว่าจะมีแบบมีคนคิดเหมือนกันแล้วเอาไปลงจริง ๆ ที่กระเทยบอกฉันอย่าร้องไห้
จากเพลงที่ฟังแล้วน้ำตาไหลอันนี้ก็น้ำตาไหลเหมือนกันแต่ขำ
อืม ครับผม
ค่ะ
ก็น่ารักดีเป็นการแปลงเนื้อนะฮะ
อืม แต่เอาจริงประเด็นโสดไม่โสดอะเราว่าคำตอบอยู่ในในนั้นแล้วแหละ
อืม ก็เดี๋ยวรอฟัง
มันก็น่าจะ complicated บางอย่าง
ซิงเกิลต่อ ๆ ไปว่า mood and tone มันไปทางไหน ถ้ามันแบบว่าช้ำรักโอเค
อืม
เธอน่าจะ
เป็นแบบนั้น
อยู่ในโหมดโสดแล้วล่ะ
ค่ะ อ่ะยังไงติดตามกันได้นะคะ
นะ
ช่วงหน้าดูกันต่อดีกว่าจะมาพูดถึงอีกหนึ่งเวที Grammy Awards จะมีใครเข้าชิงบ้างเจอกันค่ะ
ครับ
อยู่กันต่อช่วงสุดท้ายใน Pop News Daily นะคะ ช่วงนี้จะพาไปดูเรื่องราวดีๆของน้อง
ฮะ
Ice Paris เพราะเขาบอกว่าได้ร่วมแจมนะคะ ขึ้นคอนเสิร์ตกับศิลปินที่เขาชื่นชอบมาก นั่นก็คือลานี่นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นการติดต่อล่วงหน้าเพียงแค่ สองถึงสาม วันเท่านั้นนะคะ โดยเจ้าตัวเคยเผยว่าเราเนี่ยเคยสัมภาษณ์ศิลปินวงนี้มาก่อน แล้วก็ทั้งสองก็เปรยๆไว้ด้วยว่าถ้าเกิดมีคอนเสิร์ตอยากจะให้น้องไอซ์ไปแจม แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงเหมือนกันไอซ์ก็เลยบอกว่าอ่ะดีใจมากๆเลยค่ะ
คือคือจริงๆผมอะรู้แบบไม่กี่วันก่อนนะสองสองถึงสามวันก่อนหน้าเลยผมแล้วผมผมก็ช็อกมากแล้วเหมือนด้วยทัวร์ของเขาอะครับผมเขาเขาจะมีช่วงเป็นช่วงของแขกรับเชิญอยู่แล้วที่ที่เขาอยากจะเชิญแบบคนของประเทศนู้นประเทศนี้มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนแรกเหมือนเขาก็พยายามหาหาอยู่จนแต่ว่ามีมีพี่ที่ที่ก็เคยแบบที่อยู่นาดาวด้วยกันเนี่ยแหละครับผมเขาเขารู้อยู่แล้วว่าเราชอบมากเขาแล้วแล้วแล้วเขาก็รู้จักกับเออทางพี่ๆที่ Universal Thailand ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยเหมือนแบบบอกว่าเนี่ยไอชอบมากอยากอยากลองดูแล้วแล้วจริงๆผมมาเคยสัมภาษณ์เขาตอนที่เขาปล่อยอัลบั้มไอเพลงนี้ ผมมาเคยเคยเป็นคนที่เหมือนเหมือนไปสัมภาษณ์เขาผ่านซูมอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วเขาเคยเหมือนพูดเกริ่นไว้ว่าเอ้ยถ้างั้น you ก็รอบรอบหน้า I มาเมืองไทยเดี๋ยว you มาขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันแล้วเขาแล้วเขาเขาเขาชวนมาจริงๆโอ้ผมผมคือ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 ตอนนั้นผมขึ้นไปร้องเพลงเดียวครับผมผมก็เลยซ้อมแค่ผมก็เลยฟังแค่เพลงนั้นอะแล้วก็ซ้อมแค่เพลงนั้นอะอยู่เพลงเดียวแบบย้ำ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 ไปเรื่อยๆครับผมแล้วก็นอกเหนือจากนั้นมันก็คือเหมือนแค่ต้องเตรียมตัวเตรียมใจแล้วครับผม
โอ้แต่ลานี่คือศิลปินระดับโลกจริงนะคุณอู๋กับเพลง I Love You So Bad ของเขา
ใช่
แล้วก็มีหลาย ๆ เพลงที่ดังมาก ๆ อย่าง Malibu Nights เนี่ยก็ดัง แล้วก็เป็นแนวที่แบบและเอ็มเชื่อว่าถ้าหลายคนได้ลองฟังจะอิน
อืม
อืม
พี่เองก็คิดฝันไว้เหมือนกันว่าวันหนึ่งถ้าสมมุติว่าโคเพมาชวนพี่ไปแจมบนเวทีนะ
ว่า แจมทำอะไร
ตื่นเถอะลูกนะครับผมอ้าวพูดถึงวงการเพลงแล้วมาดูรายชื่อศิลปินที่มี
<laughs>
การประกาศออกมาใช่ครับว่าได้เข้าชิงรางวัล
เสนอชื่อเข้าชิงใช่ไหม
Grammy Award ครั้งที่ หกสิบห้า นะครับ จะจัดขึ้นเช้าวันจันทร์ที่ หก กุมภาพันธ์ปีปีหน้านะครับ ตามเวลาประเทศไทยณ คริปโต ดอท คอม Arena Los Angeles นะครับ ซึ่งดูจากรายชื่อแล้วถือว่าดุเดือดเชือดเฉือนแน่นอน
อื ม
ปีนี้ต้องยกให้คุณแม่บิยอนเซ่ครับ เข้าชิงถึง เก้า สาขารางวัลนะ เพื่อนๆเคืองแล้วเหมือนกันนะ ไม่แบ่งเลยเหรอ
ไม่แต่แม่บีเขาก็มาแบบครั้งนี้ฟาดกลับมาฟาดจริงๆอะ
อ๋อ ก็คือทำให้รวมแล้วเนี่ยในอาชีพนักร้องของเธอมีการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลถึง แปดสิบแปด รางวัลบนเวทีแกรมมี่นะเวทีแกรมมี่อย่างเดียวนะ
My God
ทำให้เธอกับสามีและ เจ ซี เนี่ยนับว่าเป็นศิลปินที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลแกรมมี่มากสุดในประวัติศาสตร์เลยนะครับ รางวัลใหญ่ปีนี้อัลบั้ม of the Year ก็ยังมีผลงานของ Adele เข้าชิงด้วย แล้วก็มี Harry Styles ที่กำลังจะมีคอนเสิร์ตในบ้านเราก็เข้าชิงรางวัลใหญ่นี้ด้วยนะครับทั้งฝั่งแรปเปอร์อย่างเคนดริกลามาเข้าชิงถึง
ค่ะ
แปด สาขารางวัล ส่วนป๊อปสตาร์สาว Taylor Swift นะฮะ ไม่ทำให้เหล่า Swiftie ผิดหวังเพราะว่าสัปดาห์ก่อนเราเพิ่งอัปเดตไปว่าเนี่ยการกดบัตรในเว็บไซต์เนี่ยถึงขั้นอ้องเลยทีเดียวเพราะว่า
ใช่
ชาวเน็ตแล้วก็หุ่นยนต์ต่างแย่งกันกด เขาบอกว่าสาเหตุที่มันล่มนี่ก็เป็นเพราะบอทด้วยเหมือนกัน ปล่อยบอทกันไปแล้วก็เอามา resell กันต่อหลักล้านนะครับผมเออคืองานนี้ Taylor Swift ก็เข้าชิงไปทั้งหมด สี่ สาขานะครับ มี Song of the Year Best Music Video Best Country Song แล้วก็ Best Song Written for Visual Media นั่นเอง ส่วนทั้งฝั่งของ บี ที เอส ฮะ วงบอยแบนด์ K-pop ระดับโลกก็ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลในสาขา Best Pop Duo Group Performance ด้วยกับเพลงฮิต
อืม
My Universe ที่ไป featuring กับ Coldplay นะครับ ก็นับเป็นครั้งที่ สาม แล้วที่ บี ที เอส ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลในสาขานี้นะครับ ก็สามารถติดตามดูว่าศิลปินที่เราชื่นชอบคนไหนเข้าชิงรางวัลสาขาอะไรกันบ้าง ก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ grammy dot com นะครับแล้วก็มาลุ้นกัน
โอ้บี
หก กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม
ว่าใครจะได้รับในแต่ละสาขารางวัลไปนะคะ พูดถึง บี ที เอส แล้ว โอ้โห คุณผู้ชมไม่พูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้ คืนนี้ใครได้ดูบ้างสำหรับ FIFA World Cup Qatar สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะคะ เมื่อคืนก็เป็นพิธีเปิดด้วยแล้วก็เตะคู่แรกด้วยนะคะ เป็นพิธีเปิดที่ยิ่งใหญ่สมการรอคอยเลยนะคะ ทั้งการแสดงรวมถึงเพลงในนั้นก็คือ Dreamers ที่ศิลปินชาวเกาหลีค่ะ อย่างจองกุกหนึ่งในสมาชิกของ บี ที เอส เป็นผู้ถ่ายทอดนะคะ และถือว่าเป็นศิลปินเอเชียคนแรกด้วยที่ได้เข้าร่วมพิธีดังกล่าวโอ้คือเขาเก่งจริงอะ
คือเข้าร่วมน่ะแล้วร่วมโชว์
แบบ performance ดีมากโดยเหล่าอาร์มี่นะคะรวมถึงสาวก K-pop ทั่วโลกก็ตื่นเต้นกันมากๆเลย เพราะว่าหนุ่มจองกุกได้ขึ้นโชว์ในพิธีเปิดบอลในครั้งนี้นะคะ แล้วก็มี เอ็ม วี ให้พวกเราได้ฟังกันด้วยนะ ตอนเที่ยงเมื่อวานนี้นั่นเองค่ะ โดยจองกุกไม่ทำให้แฟนๆต้องผิดหวังค่ะ ก็มีการหกกระชากใจนะคะบอกนี่เลยพร้อมโชว์เสน่ห์อันเหลือล้นในเพลง Dreamers แล้วก็ตอนโชว์เปิดเนี่ยจองกุกขึ้นคนเดียว แล้วก็สักแป๊บเนี่ยร่วมกับอีกนักแสดงนักร้องอีกหนึ่งท่านค่ะ
ครับ
ก็คือฟาฮัดอัลคูไบซีนะคะ เป็นนักร้องแล้วก็โปรดิวเซอร์ชื่อดังชาวกาตาร์นั่นเองค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยได้ออกมาชื่นชมโหสมเลยเขาบอกว่าเป็น main vocal นะคะ งานนี้ทำเอา แฮชแท็กจองกุก X FIFA พุ่งติดเทรนด์อันดับหนึ่ง Twitter ในไทยอย่างรวดเร็วนะคะ แบบนี้เขาเรียกว่ามักเน่ทองคำมักเน่ก็คือจองกุกเขาเป็นน้องเล็กสุด
เออ น้องเล็กสุด
ในวง บี ที เอส นั่นเองอะ
บางคนก็เรียกกุกกี้
อ่าแต่เขาหล่อจริงนะ
น่ารัก
แล้วก็เก่งมากด้วย
อืม ครับผม
ก็เดี๋ยวรอติดตามกันไปนะคะสำหรับบอลโลก เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องในประเทศไทยที่หลายคนก็ตามอยู่
ตามว่าจะได้ดูกันไหม
ทางไหนบ้างอะไรยังไง
อ่าช่องทางไหนบ้าง ช่องไหนถ่ายทอดอะไรยังไงก็ติดตามกันให้ดีนะฮะ
อืม
แต่ที่ที่แน่ๆ ก็คือกาตาร์โดนไปสองเม็ด
สองศูนย์เมื่อคืน
ครับผมจากเอกวาดอร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะ ก็ลุ้นกันไปสนุกสนานนะฮะ
อืม
โอเค วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุกการติดตามที่รับชมรายการของเราด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่กับอูเอม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ